มีคนถามพี่แก้วมานะคะว่า โมกเนี่ยนะครับเวลาทำให้เขาออกดอกเนี่ยเราใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการริดใบเข้าลวดแล้วก็ กระชับกิ่งนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแก้วสุพรรณกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วสุพรรณมีแมว เอ้ยไม่ใช่ค่ะ เปิดตัวมาด้วยโมกนะคะจำได้ไหมคะพี่แก้วมีโมกหนูลาต้นหนึ่งเป็นทรงต้นนะคะ ต้นก็ที่เมื่อกี้ที่ทำให้ดูนะคะทำไว้ที่วันที่ 20 ตุลาคม 2563 วันนี้นะคะเป็นวันที่พี่แก้วอัพคลิป เป็นวันที่พี่แก้วเอามาทำคลิปนะคะ วันนี้ไม่ได้มาอวดแมว แต่ก็อยากจะมาอวดโมก แต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะไปดูใช่ไหมคะว่า วันนี้คือวันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 ก็คือ 30 วันหลังจากที่เรา ริดใบเข้าลวดแล้วก็กระชับทรงเจ้าโมกหนูลาเข้าไปแล้วเนี่ย ผลมันจะเป็นยังไงนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์และก็กดกระดิ่งด้วย เดี๋ยวเอามาให้ดูค่ะ ว่ามันเป็นยังไง ชี้ลงไปได้ละ หมดหน้าที่ <laughs> ชี้เอาไปได้ละ ชี้เอาไปได้ละ หาแล้ว หาแล้ว เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ วันนี้ครบ 30 วันนึกออกไหมคะ วันนี้ครบ 30 วันพอดีเราก็เห็นแล้วนะคะว่า ดอกมา จำนวนหนึ่งก็ไม่จำนวนหนึ่งนะคะ ออกมาทุกช่อ ออกมาทุกช่อของทุกกิ่งเลยก็ว่าได้นะคะ มากันทุกกิ่งเลยก็ คือเขาก็ทยอยมาเพราะว่า แต่ละพวงของเขาอะนะคะมีเดี๋ยวพี่แก้วจะนับให้ดู 1 2 3 4 5 6มีประมาณ 6-7 ดอกนะคะต่อ 1 กระจุกนะคะ แล้วก็ มีคนหลายๆคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วโมกเนี่ยทำไมต้องเป็นหนูลาด้วยไม่เป็นอย่างอื่นได้ไหมจริงๆนะคะโมกเนี่ยสามารถทำบอนไซได้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นโมกลา โมกพวง โมกซ้อน โมก หนูลา แล้วก็มีโมกเวียดนามด้วยนะคะ คือโมกทุกชนิดทำบอนไซได้หมดแต่ที่นิยมต้องเป็นหนูลาก็เพราะว่าคุณลองสังเกตดูนะคะว่าหนูลาเนี่ย หนึ่งใบเขาผึ่ง เวลาเขาทำเป็นแต่ละชั้นเห็นไหมคะแต่ละชั้นเนี่ย เราจะเห็นชั้นเขาโดยชัดเจนนะคะแล้ว2ก็คือ ก้านดอกของโมกหนูลาเนี่ยมันจะแข็ง โมกจริงๆแล้วโมกหลายๆชนิดถ้าเกิดคุณลองไปสังเกตดูนะคะ โมกไม่ว่าจะเป็นโมกพวงยิ่งเป็นโมกพวงด้วยแล้วก้านดอกของเขาจริงๆโมกพวงเนี่ย มีดอกที่เยอะมากต่อ1กระจุกนะคะและก็สวยมากแต่ ที่เราไม่เอาโมกพงมาใช้เพราะว่าคือเวลาเขาบานแล้วสังเกตดูนะคะเขาจะตกลงมาเขาจะห้อยนะนึกออกไหมคะใครๆที่มีโมกอยู่ที่บ้านเราไปดูเลยนะคะว่าดอกเขาจะห้อยลงมาแบบเนี้ย นึกออกไหมคะแล้วเวลาถ้าเกิดมีกิ่ง เป็นชั้นเป็นชั้นแล้วดอกเขาเนี่ย ห้อยลงมาแล้วไม่มาสู้แสงนะคะอย่างตรงนี้เห็นไหมคะดอกเขามาสู้เห็นไหมคะว่าเวลาเขาบานแล้วความแข็งของก้านดอกโมกหนูลาจะทำให้โมกหนูลาชี้ขึ้นมาเป็นมุม45องศา เห็นไหมคะคือ45องศาก็คือเหมือนรับแสงเหมือนเวลาเราถ่ายแบบนะคะถ้าเกิดนางแบบเราเนี่ย ก้มหน้าก้มตาก้มหน้าก้มตาถ่ายแบบมันก็ไม่สวยนะคะแล้วมันก็ต้องแบบเชิดหน้ารับแสงนึกออกไหมคะรับแสงตลอดแล้วเวลาเรามองไปข้างหน้าเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่หันหน้ามามองเรา แล้วมันก็จะสวยเห็นไหมคะ เนี่ยสังเกตดูนะคะจำนวนดอกไม่เยอะนะจ๊ะจำนวนดอกไม่ได้เยอะเลยแต่ทุกดอกที่บานเห็นไหมคะทุกดอกที่บาน สู้สายตาทุกคนที่จ้องมาสมมติคุณมองตรงนี้เห็นนะคะมองมาตรงๆคุณก็เห็นดอก ของเขาตรงๆได้เลยเห็นไหมคะเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะคือเวลาคือแปลกอย่างหนึ่งเวลาเขาตูมเขาจะห้อยลงเห็นดอกที่ตูมใช่ไหมคะ ตูมน้อยห้อยลงแล้วเวลาตูมมากก็จะค่อยๆขึ้นแล้วเวลาบานเขาเวลาบานแล้วก็มาชนคือหันหน้า เข้าหาท่านผู้ชมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา โมกหนูลาเวลามีดอกดอกเขาก็จะสู้สายตาคนนึกออกไหมคะคือแล้วก็บานด้วยความตรงที่เขาบานแล้วก็เป็นแบบกระตอกเหมือนดอกการ์ตูนเลยเห็นไหมคะ ทีนี้มันก็เลยดูเป็นน่ารักไปนะคะผิดกับโมกอื่นๆโมกอื่นๆเวลาเขาบานเขาจะห้อยลงเขาต้องใช้จำนวนให้มากๆเลยนะคะคุณลองไปสังเกตดูนะคะไม่ว่าจะเป็นโมกซ้อนโมกลาหรือโมกเวียดนามเนี่ย ช่อดอกเขาจะยาวและ บอบบางแล้วดอกเขามีน้ำหนักเวลาเขาบานเขาจะห้อยลงแบบนี้ เวลาทำเป็นบอนไซขึ้นมาเนี่ยเวลาเขาบานเนี่ยเขาไม่ผึ่งสู้ <laughs> ดอกเขาแข็งนึกออกไหมคะก็เลยเป็นที่นิยมในการทำและอย่างหนึ่งก็คือลำต้นเขานะเห็นไหมคะเขามีความเก่าแก่เวลาเขาจบขึ้นมาแล้วก็อายุอานามเขาได้มาเนี่ยเขาก็จะดูมีความเก่าแก่เพราะว่าเราชอบความเก่าแก่ของต้นไม้นั่นเอง นะคะแนะนำนิดนึงต้นนี้คือเป็นหนูลาที่พี่แก้วได้ตอมานะคะใบก็ไปซื้อตอมาจากงานถ้าจำไม่ผิดเป็น meeting นะคะเป็น meeting ไม้จิ๋วเมื่อ5ปีที่แล้ว ซื้อมาจากเฮียสมยศนะคะ <laughs> ก็จำได้ว่าซื้อมาจากใครขนาดนี้แล้วก็มาสร้างกิ่ง แล้วก็กว่าจะจบนะก็ใช้เวลานานเหมือนกันคือเวลาเราไป meeting หรือว่าเราจะไปงานบอนไซต่างๆนานาเนี่ยนะคะเราก็มักที่จะ มีของที่ระลึกติดไม้ติดมือไม่ว่าจะเป็นหินไม่ว่าจะเป็นตอไม่ว่าจะเป็นไม้หรือพันไม้ชนิดต่างๆเพื่อเป็นที่ระลึกนั่นเองเพื่อที่เป็นที่ระลึกว่าวันนั้นเราไปทำอะไรแล้วเราได้อะไรมาบ้างนะคะแล้วก็วันนี้ก็เลยอยากจะมาอวดอ้อมันมีคำถามมาอีกคำถามหนึ่งนะคะจากน้องๆว่าคุณพี่แก้วครับอย่างเงี้ยไม้ต้นเนี้ยสูงเท่าไหร่เวลาเราส่งไม้เข้าประกวดเนี่ยจัดอยู่ใน ประเภทไหนคือนึกออกไหมคะคือถ้าเกิดเป็นไม้จิ๋วมันจะมีจิ๋วไม่เกิน20เซนหรือ10เซนที่นี้คำว่าความสูงของไม้เนี่ยมองกันที่ตรงไหนนะคะเราไม่ได้มองจากตรงนี้นะคะเราเวลาเราวัดไม้ เราไม่ได้วางที่กระถางนี่นะจ๊ะเรามองที่ตรงนี้ค่ะบนข้างบนตรงนี้เห็นไหมคะปากกระถางความยาวของปากกระถางจนถึงเรือนยอดตรงนี้คือเรือนยอดนะคะก็ความยาวของปากกระถางก็คือส่วนตรงนี้ นะจ๊ะแล้วก็ส่วนถึงเรือนยอด อันนี้แล้วกัน เห็นไหมคะความยาวของปากกระถางถึงเรือนยอดก็ตรงเป็นตรงนี้ก็คือ28เซน ไม้ต้นนี้ถ้าเกิดเขาถามว่าความสูงเท่าไหร่ความสูงไม้ต้นนี้คือ28เซนเห็นไหมคะ เวลาเราวัดความสูงของไม้เรามัดอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ทำไม้จิ๋วหรือใครที่ทำไม้ขนาดกลางที่เขากำหนดแต่ละสนามเขาก็จะมีกำหนดใช่ไหมคะว่าไม้จิ๋วไม่เกิน20เซนไม้ต่างประเทศไม่เกิน50เซนวัดยังไงรู้แล้วนะคะว่าวัดยังไงถ้าไม้ตกกระถางก็ยังวัดยอดอยู่เหมือนเดิม ซึ่งอันนี้พี่แก้วก็ไม่เข้าใจว่า เขาใช้หลักการอะไรแต่ใช้ทั่วโลกนะจ๊ะอันนี้ให้เป็นความรู้ประดับความรู้นิดนึงสำหรับสายที่จะเอาไปประกวดแล้วก็ อยากรู้ว่าความยาวของไม้เราอ่ะมันกี่เซน อย่างนี้นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมมาจนจบคลิปนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกันอีกครั้งหนึ่งก็คือฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝาก Subscribe ให้พี่แก้วด้วยเป็นกำลังใจในการทำไม้และในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วไว้พบกับพี่แก้วใหม่นะจ๊ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย